สบายดี มื้อนี้อยู่กับน้ำยิ้มหวาน มื้อนี้อากาศดีน้ำเลยไปออกตลาดไปกับตาเนาะเพราะ
แม่นแล้ว
ผู้ช่วยเขาเป็นตา <laughs> เนี่ยมื้อนี้นะอากาศน่ะดีดีน้ำต้องไปตลาดไปซื้อเครื่องมาไว้กิน
ค่าเสียหาย
ค่าเสียหายมื้อนี้คืออะไรอ่าค่าเสียหายมื้อนี้คือ
บ่เว้าอีกก่อนซะบ่เว้าซะ
เพราะว่าอย่างพวกเขาเว้านำกันว่า จะบ่ออกไปกินข้าวนอกบ้าน
บ่กินข้าวนอกบ้าน
เราจะซื้อเครื่องมาไว้แล้วก็มื้อนี้นะน้ำมันซื้ออันดูค้างแล้วก็สามชั้น
แม่นแล้ว เออ
ซี้นหมูซี้นงัว
ครบเลยนะ
ซี้นบดแล้วก็มื้อนี้เสร็จแนวกินให้ต้ากินคือ
อะไร
อัวดอกแค
โอเค
เด้
อี
กินจนลืมพ่อลืมแม่หมดเลย
แซ่บอ่ะแซ่บอ่ะ
บ่เค็ม
ว่าแล้วนะ
แม่นมันเค็มบ่อันนี้เขาต้องไปซิมเขาจึงฮู้บ่ว่าแซ่บบ่แซ่บแน่แล้วก็คือหนึ่งน้ำเป็นคนกินมักกินข้าวเปียกแห้งๆเนาะแล้วก็ซื้อข้าวเปียกมาไว้แล้วก็ตาเพิ่นอยากกินแกงจืดเขาก็เลยซื้อซื้อเครื่องเฮ็ดแกงจืดมาให้เด้ของแซ่บเขากันนี่
ต้องซีมเอาจึงฮู้ อืม แม่น ขนมเออแม่นขนมรสดี
ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายสับหลายเนาะแล้วก็เขาต้องเขาซื้อกุ้งมาเมียนแล้วก็
กุ้งตัวใหญ่ๆแม่นบ่เนาะตัวใหญ่เนาะ
พวก แม่น แม่นกุ้งตัวบักใหญ่เลยซื้อปลาหมึกมาแล้วก็ซื้อกุ้งมาไว้เพราะเขาห่านกันว่ากินพูละพูละห้าตัว
อุละหาตัว มีมีอันเออมีนับ
เพราะว่ามีนับนับไปตลาดน้ำนับหนึ่งสองสามสี่ห้าตาบอกว่าบ่ให้กายด้วยบ่บ่ให้กายแต่สุดท้ายเขาเลยจับออกคือเก่าแล้วเขาก็ต้องลืมนั่นแหละ
เออ แม่น
<laughs> นี่แล้วก็เป็นมะเขือหัวหอมบัวแดงหอมกระเทียมแล้วก็มักเล่นพริกอ่ะคนไทยเรียกอ่ะแล้วก็หอมผักกาดขาวอันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นผักอหย่าง
จักอันบรอกโคลีว่ะอิหยังจักอย่าง
ว่า อืมนี่ก็มะเขือครบเลยนี่เด้
หัวสิงไค
หัวสีไข่บ้านเจ้าเอิ้นหยังเนาะหัวสีเคอบ้านเขาเอิ้นแล้วเขาเอิ้นหัวสีเคอ
ว่ะ
เนี่ยตอนนี้เราก็จะมาล้างอุปกรณ์ไว้เนาะล้างเขาก็จะแพ็คแพ็คแพ็คแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
แต่บัดมื้อเรากินเขาจึงเอาออกมากินมันจึงง่ายอ่ะ
โอ้ยได้ล้างคนเดียวเลยวันนี้
โอ้ยเป็นอย่างดอก
ทั้งหมดนี้ยกให้เธอเลย
เราต้นไปเราต้องใส่ผ้ากันเปื้อนกันแม
เออเอาใส่ใส่
่ โอ้ยอยากยุ่งหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเส่งเนาะวันนี้เส่งหากันแล้วแล้วหัวยุ่งหัวหยองหน่อยนึง
อืม หัวยุ่งหัวยุ่ง
บ่มีเวลาได้เฮ็ด YouTube เพราะว่าน้ำน้ำเอาเครื่องมาขายแน่แล้วก็บ่ค่อยได้มีเวลาเวลาอยู่
อืม แล้วฝากอุดหนุนเนี่ยเด้อ
อุดหนุนเลยเด้อน้ำยิ้มหวานซอฟ
ยิ้มหวานช็อป
ขึ้นขึ้นทางน้ำนี่ให้เลยติ๊งติ๊ง
โอเค
มาเก็บโมก่อน นี่ค่ะก็จะมาล้างซีนล้างล้างลูกค้างไว้อันนี้นะ ให้แม่ค้าสับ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  ถุงยางเขาก็เอาไปใส่ถุงนี้
ล้างแล้วเฮ็ดหยังต่อ
ล้างเขาก็ใส่ถุงยางไว้เวลาที่เขาจะเอามากินนะคะเขาจึงล้างเอา
อ่า อืมแบ่งเฮ็ดเป็นถุงไว้สิ
แมนแมนเป็นผง เขาก็ต้องนับสองคนเขาก็ต้องหนึ่งตอน
ห้ามญาดตอนกัน
สองน้ำแมน อันคนละคนละสองตอนกับว่าอิ่มบอกคนละสามคนละสามตอน
เออ เออคนละสามซะ
เออเอาคนละสามไปต้ากินต่อหลายได้นี่
<laughs> กินหน่อยบ่อิ่ม
กินในโบอีแมันบอก ล้างไปล้างไปเลย วันนี้ตาผิดไปใบเซนบอก
ฮะ
วันนี้นะ
อะไรก่อน
เฮ็ดอันนั้น
เพิ่นเว้ารถเพิ่นเว้ารถแล้วของไปตัดเพิ่นบ่มีหยังเว้าเพิ่นก็เว้าแล้วน่ะ
ล้างสามเถือ
ตัดตอนพอดีเนาะบ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยหลาย
แมนตอนพอดีเลยอันนี้เราจะเอาไว้เฮ็ดอัน ปิ้ง
น้ำเฮ็ดกินแซ่บบ่
น่าให้กินแซ่บบ่อันนี้ต้องขึ้นกับผู้ซิม
ว่า
แมนเราจึงหัวาแซ่บบ่ ขึ้นกับผู้มัก
อันนี้ซีนหยัง
อันนี้เป็นซีนงัวสันในเอามาไว้เฮ็ดอันสเต็กกินหรือว่าเฮ็ดข้าวเปียกไว้ให้ตากินเมื่อคืน
ซีนงัว แหลกแล้ว
แดกแล้วมา อันนี้
เอาหยังใส่ต่อบัดนี้
อันนี้เขาก็จะเอาซีน สูตรของเขาก็คือเขาจะเอาซีนใส่นี้
ซีนใส่เลย
แมนใส่นี้เลย
เอาไปเอาไปผสมกันในนี่เลยเนาะ
แมนแล้วก็เขาจะซอย เส้นรอนนี้ ใส่ไปนำ มันจึงเข้าอกเข้าเครื่อง ต้องตัดตอนน้อยๆพอดี
อืมเดี๋ยวน้อย
ถ้าเขาตัดยาวไหลมันเสียนใส่กับดอกดอกแคเฮาบ่งาม อร่อยอย่างกอต้า
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> อืม
สโลแกนส่วนตัวเดนี่นะ <laughs> นี่ นะเดี๋ยวใส่นี่กันได้เนาะ
อืมทำได้ ระวังมันคว่ำเด้อ
คันตำไปแล้วเฮียตกเฮ็ดอะไร
เออเฮียหั่นก็ถือให้
เราบ่ได้กิน อืม เครื่องปรุงบ่ได้มีหลาย
อืม
ตามที่น้ำใส่หั่นแหละเกลือแป้งนัวมะเขือเทศกระเทียม หัวสิงไคร้แล้วก็เครื่องปรุงตามที่เราต้องการ ก็เออเกลือพอ เอาไว้จังซี้มันจึงเข้าเนื้อซี้น
อืม คล้ายๆว่าเอาไปเอาเอาไปผสมในนี่เลยเนาะ
แม่น ใช้มักเอาไปอั่น
เอาไปเออไปผสมอยู่นอกก็ได้เอา
ผสม แม่นเอามือซาวๆก็ได้ เราก็จะล้างหอมมาใส่แบบนี้นะ
อืม
ล้างก่อนซะ หอมก็สิมีหอมบัว
ใส่นี่หอมบัว
หัวหนึ่ง แล้วก็ หอมป้อม
ป้อม
ดี มาล้าง โอ้เขา เขาลืมตำหัวอันนี้ใส่นี่เออ
เออ <laughs> เออว่าไปยัง
บ่ทันแล้ว
มาทันแล้ว
ผิดพลาดแล้วผิดพลาดหน่อยนึง
บอกแล้วอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรเลยได้
บ่ โอ้ตายแล้ว
เทื่อหน้าก็จึงใส่
โอเคบ่เป็นหยัง
เทื่อหน้าใส่ก็แซ่บคือเก่าหั้นแหละ
แม่น ใส่บ่ใส่ก็แซ่บคือเก่า
สูตรใหม่ไปเรื่อย
มาสุดนะคันบอกเฮ็ดอีกก็เฮ็ดแบบหนึ่งอีกได้นี่
ๆอืม
อีหลี
อันเฮ็ดเทื่อหน้าก็ต้องมีแนวลืมแหละ
บ่มีตวงอีกเด้อเขานะ
กะลูกเดียว
กะลูกเดียว แล้วเขาก็ พับพับแล้วก็นึ่งไว้แล้วเขาก็อาบน้ำ
อืม
อี ตึ๊บ แล้วก็จะยวกยวก จะเค้นๆนะฮะ สำเร็จแล้วเขาก็จะมาห่อได้มันนี่หน้าตา
ขั้นตอนห่อ
มันจะแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บ
อ่ะเอาขึ้นเอาขึ้นหน้าเอาขึ้นทางหน้า
อี เออเอาห่อเลย
อ่ะสิมาห่อเลยวันนี้เด้อ เขาจะเห็นบานๆแต่บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
อืม
นี่
เฮ็ดกินเองเด้
แม่น
ไอ้พับแนวใด
นี่ค่ะแบบนี้เด้ สีขาว กับแบบนี้ นี่ เอามาสีตรงนี้สิ
อืม
มักตอนหลายก็ใส่ตอนเต็มกันเลยอะ <laughs> อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชำนาญเนาะเขาห่อบ่งามปานใด
เออ
แต่ก็อยากห่อ
ห่อพอกิน
ดี ก็ประมาณนี้ ได้คนมาสุดยังมีมดไต้อยู่
ล้างก็ยังบ่ออกเนาะ
อืม
แต่มันนั่นบ่ได้ซ้ำเลยอันดอกแคน่ะยังใหม่ๆเลย
แม่นมื้อนี้อากาศดีเด้อากาศเย็นแล้วเฮ็ดให้ดอกอันดอกเคเฮาบ่ซ้ำ อืม ก็ตักลง นี่ แบบว่าใส่ตอนหลายสวดเลย
ใส่ เออ
<laughs> เบิ่งดูหมดนะ
อืมเอา
ความว่ายังสดนะ
ใส่หลายจนห่อห่อบ่ได้เนาะ <laughs> ห่อจนห่อยาก
อืม ใส่พอดีพอดี นี่ก็สิยัดแบบนี้ เต็มแล้วครับบ่ได้ ตาลองบ่ต้องลองห่อบ่ ลองบ่
บ่
จะให้ตามาลองห่อ
ให้เขาลองห่อนี่ก็ขาดแหละ บ่บ่ขาดดอกเขาเว้า
เอาดิลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง นี่ ก็ได้อยู่
เพิ่นเพิ่นว่ามันสิกะอันกับอันนี้บ่แบบพอดีกันนะ
กะบ่ฮู้ต้องเบิ่งเฮาตอนเฮาอั่น น่าสิเหลือ เพิ่นว่ามันสิเหลือหยัง
เหลือดอกแค <laughs> เพราะว่าเราใส่ตอนหลาย
เนาะ เราบ่ได้เฮ็ดประหยัดเด้เราเฮ็ดกิน คันเฮ็ดขายเราใส่น้อยแท้
กินอันหนึ่งอิ่มเลยว่าซั่น
แม่น สองอันอิ่มเลยนี่
เออสองอันเนาะ
เดี๋ยวให้ตามมาลองพับ
บ่มันเห็นรถ <laughs> เห็นรถเห็นรถ
เอ้า ลองเด้ โอ้ก็ดีงามพับบ่อันนั้นเลยบ่แตกออกมาหยังเลย
อืม
มันงาม
แล้วละแม่นบ่นี่
แล้วแล้ว นี่ก็คือหน้าตาดอกแค
หน้าตาของอัวดอกแคมื้อนี้
แต่แซ่บบ่ขนาดยังบ่สุกเลยนี่
ตาแซ่บเออ
<laughs> ถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อ
เออเอาไปเอาไป
ขนาดยังหอมนะหอมเครื่องเทศที่เราใส่
เอาไปเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง
ไป นี่เขาจะเอาต้มน้ำทาเขาก็สิเอามาลงเลย นี่
ฝาหม้อฝาหม้อ
นี่
เออ
กุ้ม
ปิดไว้เลย หนึ่งประมาณ หนึ่งสองเออ
สามสิบนาทีเดี๋ยวเขามาเบิ่ง
สามสิบสี่สิบพุ่นแหละเนาะ
สามสิบสี่สิบนาทีมาเบิ่ง
โอเคไว้ไว้บาดสุกเรามาเบิ่งเนาะ
ไปพักผ่อนก่อน อืม นี่คือหน้าตาของ อัวดอกแคของเฮา เป็นตาแซ่บบ่ <laughs>